สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ วันนี้บ่อปลาดุกนะครับบ่อปลาดุกทำเองนะครับ พื้นบ้านนะครับ มีปลั๊กอันนี้มีเครื่องกรองนะครับ นี่ถอดล้างนะครับ ทำการล้างบ่อนะครับ อายุปลานะครับ1 เดือน นี่1 เดือน หนึ่งตัวตัวขนาดนี้นะครับ บ่อเราเลี้ยงอยู่ที่เป็นบ่อผ้าใบนะครับบ่อผ้าใบ บ่อผ้าใบนะครับ ใช้เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ2 คูณ 4นะครับ2 คูณ 4 เมตรนะครับ2 คูณ 4 เมตรปล่อยปลาไปทั้งหมด400 ตัว 400 ตัวนะครับนี่ปลาใหญ่ๆ ก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ปนกันไปนะครับ400 ตัวนะครับ เราก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพน้ำนะครับ เพื่อให้ปลาแข็งแรงนะครับ กินอาหารนะครับ ตอนนี้อาหารที่เหลือจากก้นบ่อนะที่เหลือจากก้นบ่อ ก็ต้องเก็บทิ้งให้หมดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อีก2 เดือน